มีอสมสอบถามนะครับว่าวันนี้ทำไมค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิด สิบเก้า ห้าร้อย บาทจึงไม่เข้าบัญชี สวัสดีครับพี่น้องอสสสมที่เคารพรักทุกท่านครับ พี่น้องครับวันนี้นะครับมีอสมบางท่านนะครับสอบถามหมอชาติว่า ปกติวันนี้นะครับเงินค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิด สิบเก้า ห้าร้อย บาทจะเข้าบัญชี แต่วันนี้ทำไมไม่โอน หมอชาติมีคำตอบนะครับ สำหรับค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิด สิบเก้า จำนวนเงินห้าร้อยบาทต่อเดือนนะครับกระทรวงสาธารณสุขนะครับได้จ่ายครบแล้วยี่สิบห้าเดือน นะครับตั้งแต่เดือน มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเราก็จ่ายกันไปเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับ สำหรับเดือนเมษายนเป็นต้นมานะครับ ซึ่งถ้าเป็นเดือนเมษาก็จะต้องจ่ายในเดือนพฤษภาคมนี้พี่น้องไม่ได้รับโอนใช่ไหมครับ ที่ไม่ได้รับโอนก็เพราะว่าครม.ยังไม่อนุมัตินะครับที่จะจ่ายเงินค่าตอบแทนสิ่งภัยโควิด สิบเก้า แต่ก่อนที่จะอนุมัติมาครม.จะอนุมัติ ก็จะต้องมีการเสนอไปที่ครม.พิจารณานะครับ ตามข่าวนะครับก็ บอกว่าท่านที่ปรึกษาจะเสนอแล้วก็จะดูผลงานจากอสม.แล้วก็จะเสนอคณะรัฐมนตรีเพื่อขออนุมัตินะครับ แต่ในทางปฏิบัตินะครับ ยังไม่ทราบข่าวเลยนะครับว่ามีการนำเสนอคณะรัฐมนตรีเพื่อขอพิจารณาอนุมัติค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิดต่อนะครับดังนั้นจะมีเหตุเป็นผลกันว่าค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิด สิบเก้า ไม่มีโอนเข้าบัญชีแล้วครับ ส่วนในอนาคตนั้น จะได้โอนอีกหรือไม่อย่างไรนะครับเราก็ต้องมาดูกันต่อนะครับพี่น้องครับ ครับก็เป็นที่ทราบโดยทั่วกันนะครับว่าค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิด สิบเก้า ไม่มีแล้วนะครับเพราะว่าคณะรัฐมนตรียังไม่อนุมัติลงมานะครับและก็ทาง กระทรวงเราก็ยังไม่ได้เสนอขึ้นไปนะครับดังนั้นจึงแจ้งเพื่อทราบโดยทั่วกันนะครับแล้วก็ฝากบอกต่อกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามหมอชาติอยากเล่านะครับทุกเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับอสสสมหมอชาติก็จะนำมาฝากอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ